สวัสดีครับ ผมเสือ Snapshot ครับ
สวัสดีครับผมเปา Snapshot ครับ
วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเลนส์ Viltrox 35 f 1.7 ตัวนี้เป็น APS-C นะครับ มีทั้งหมด 3 เมาส์ มีเมาส์ไหนบ้างครับน้องเปา
มีเมาส์ E นะครับใส่ของ Sony นะครับเมาส์ Z ใส่ของ Nikon ครับเมาส์ XF ใส่ของ Fuji นะครับ
มีทั้ง 3 เมาส์เลยนะ
มี3เมาส์เลยครับพี่เสือ
เป็นเลนส์ APS-C คูณ 1.5 เนาะ
ครับ
ถูกไหมครับน้องเปา
คูณ 1.5 ก็ระยะจริงๆก็ประมาณ 52 นะครับพี่เสือ
52.5 ก็ได้ระยะที่ 50 f 1.7 แล้วกัน ก็ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอร์โบเก้กลมๆ
วันนี้พี่เสือก็จะมาเล่าสเปคเลนส์ 35 f 1.7 ให้ฟังนะว่ามีอะไรบ้างเผื่อหลายๆคนไม่รู้เนาะ
ใช่ครับ แชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆเนาะว่าเลนส์ Viltrox เรานะ
คุ้มค่าราคา
คุ้มค่าใช่
ที่จะซื้อหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่ต่างจากเพื่อนหน่อยจะเป็นตัวเมาส์ Z
ครับต่างกันตรงไหนครับพี่เสือ
น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมาอีก 10 กรัม
แต่จริงๆ10 กรัมนี่ไม่ถึงก็เยอะนะพี่เสือเนาะ
มีส่งผลอะไรไหมปอว่า
ผมว่า10 กรัมไม่ส่งผลนะพี่เสือนะ180 กรัม
สำหรับ Z เมาส์นะก็ 180 กรัม
โอ้แบบนี้แปลว่าเลนส์35เมาส์ E เมาส์ XF นี่เราแค่170 กรัมเท่านั้นเองนะครับพี่เสือ
ใช่ใช่ใช่
เลนส์ 35 f 1.7 ตัวเนี้ย
ครับ
ราคา7ใบเทามีทอนนะพี่เสือนะ
ครับผม
อยากรู้ว่ามันคุ้มค่าไหมที่เราจะซื้อนะครับผมนะ
ครับ
มันใส่อะไรเข้ามามั่งครับพี่เสือ
ชิ้นเลนเลย
ชิ้นเลนส์เหรอครับ
ใช่ครับ
ชิ้นเลนส์นี่ใส่มาให้กี่อันครับพี่เสือ
เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับผมชิ้นเลนนะน้องเปา
ครับผม
ให้มาถึง 11 ชิ้นเลย
โอ้โหตัวเล็กแค่นี้นะครับพี่เสือ11 ชิ้นเลยครับ
ใช่ครับ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันไป อยู่กันได้ยังไงอ่ะ11 ชิ้น
มีอะไรบ้างครับพี่เสือ
หนึ่งเลย
ครับผม
ED 1 ชิ้น
ED นี่ช่วยอะไรครับพี่เสือ
ช่วยลดความคลาดเคลื่อนของสีครับ
โอ้โหลดความคลาดเคลื่อนของสีเลยแล้วก็
นี่ ใช่ครับผม ชิ้นที่ 2 จะเป็น Aspherical Lens ลดความคลาดเคลื่อนของภาพที่มันบิดเบี้ยว
อ๋อแปลว่าเลนส์35ถ้าไม่มีชิ้นเลนส์ตัวนี้นะครับผมนะภาพมันจะบิดเบี้ยวถูกไหมครับ
บิดเบี้ยวมันจะโค้งตามขอบ
แต่ว่าตัวนี้ช่วยลดความบิดเบี้ยวถูกไหมครับ
ใช่ครับ มี 1 ชิ้นเข้ามาก็ถือว่าดี
ชิ้นเลนส์หนึ่งแหละครับพี่เสือ
อีกชิ้นเลนหนึ่งจะเป็นชิ้น HR
โอ้โห SR นี่ศัพท์ใหม่เลยนะผมไม่รู้นะ SR นี่ช่วยอะไรครับพี่เสือ
ถ้าตามที่พี่เข้าใจอ่ะ
ครับผม
ตรงชิ้นเลนตรงกลางมันจะบวม
อ๋อ
มันจะไปแก้ตรงนั้นอ่ะ ให้มันเหมือนแผ่นกระดาษอ่ะ คือตรงหน้าเลนอ่ะ
ไม่ ครับผม
มันนูนใช่ไหมถูกไหมที่มันวางเป็นเลนเป็นเลนเป็นแก้วเป็นแก้วเป็นนูนอ่ะ
ใช่ครับ พอมันโดนปุ๊บไอชิ้นเลนไอตัว
ไอชิ้นเนี้ย
ครับผม
ไปทำงานกับ Aspherical
อ๋อ
ตัว HR เนี่ยมันก็จะทำให้ตรงนั้นน่ะเป็นระนาบที่มันไม่โค้ง มันจะได้
คือจะยิ่งลดความบิดเบี้ยวมากกว่าเดิมถูกไหมครับพี่เสือ
ใช่ครับ อย่างข้างหน้าเลนอย่างนี้ก็เคลือบ HD Nano มา เวลาเราไปใช้งาน
ครับ
มือเราอาจจะไปโดน แล้วก็เป็นรอยตรงหน้าเลนอ่ะ
ครับ
หรืออาจจะไปถ่ายข้างนอกมีละอองฝนอย่างเงี้ยตรงนั้นมันก็ช่วยกันให้
ใส่มาให้จัดเต็มขนาดนี้นะครับพี่เสือผมสงสัยอย่างหนึ่งครับในตัวนี้มันเป็นเลนส์ทางเลือกเลนส์นอกค่ายนะครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าระบบโฟกัสเนี่ยมันดีเทียบเท่าเลนส์ค่ายไหมครับพี่เสือ
มันดีเทียบเท่าไหมล่ะ
ครับ
มันใช้ระบบ STM Stepping Motor
มอเตอร์อย่างดีเลยใช่ไหมครับ
อย่างดีเลยเวลาเราถ่ายวิดีโอมันจะดังกึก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 ถ้าเป็นมอเตอร์สมัยเก่าแต่พอมาเป็น
ไอตัวนี้
STM Stepping Motor มันช่วยแก้ตรงนั้นให้
อ๋อเงียบเลยก็คือถ้าใช้เลนส์ตัวนี้คือไม่มีปัญหาต่อการถ่ายวิดีโอเลยถูกต้องไหมครับพี่เสือ
ใช่ ถ้าให้ต่อแบบ 100% มันก็ไม่ 100% หรอกดีกว่ามอเตอร์สมัยก่อนคือพี่ลองถ่ายแล้วอ่ะ
ก็แบบ
มันเงียบก็คือหมายถึงว่าสมมุติเราโฟกัสตาใช่ไหม
ครับครับผม
แล้วทีนี้มันจะจิกตาใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัวไอ้ STM ตัวนั้นอ่ะมันก็จะหมุนกึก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 นะที่พี่เข้าใจมันก็จะหมุนกึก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 ตามท้องดวงตาเวลาเราถ่ายวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับผม
แต่ STM ตรงนั้นอ่ะมันมาแก้ให้
อ๋อ
ก็คือเงียบแล้วก็เร็ว smooth
ดีมากเลยนะ
จบเลย
จบเลยในตัวพี่เสือครับ
ใช่ครับ ครับผม
เลนส์ตัวนี้ครับถ่ายใกล้ได้ไหม
ถ่ายใกล้ได้ครับ
ได้กี่เซนครับพี่เสือ
33 เซนครับผม
โอ้โหถ่ายใกล้แค่ไม้บรรทัดนิดๆเลนส์ตัวนี้นะ
นิดๆครับ
f 1.7 เลยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปถ่ายบุคคลนะผมอยากรู้พี่เสือโบเก้ที่กลมไหมครับพี่เสือ
ใช่ ก็ 1.7 น่ะให้โบเก้ที่กลม
อืม
ถ่ายแบบถ่ายคนนี้หน้าชัดแบบหลังเบลอเป็นดวงไฟเป็นกลมแต่ว่าต้องถ่ายให้มันมีดวงไฟนะอย่าไปถ่ายแบบถ่ายจมก็กับกำแพงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วตัวเนี้ย35 1.7 น่ะ
ครับผม
มันกลมเพราะว่าไดอะแฟรมข้างในอ่ะ
โอ้โห
ในเลนส์ตัวม่านชัตเตอร์ที่มันปิดอ่ะ
ครับผม
มันหลีได้แบบโอ้โห9 กีบเลยตัวเนี้ย
มีมาให้9 กีบเลยเหรอครับพี่เสือ
ใช่ครับ ถ้ามันมีน้อยอ่ะมันจะทำเหมือนหกเหลี่ยมอ่ะเปา
อ๋อ
มันจะไม่กลมอ่ะครับ
นะที่ผมไปดูรูปนางแบบที่ด้านหลังเป็นโบเก้นะครับบางรูปคือเป็นเหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยม
ครับผม ใช่
แปดเหลี่ยมพวกเนี้ยคือ
ใช่ คือกีบตรงนี้เลย
กีบมันน้อยถูกไหมครับ
ใช่ครับเขาเรียกกีบไดอะแฟรมตรงนี้แหละ
อ๋อ
ถ้ายิ่งเยอะนี่ยิ่งดีเลยยิ่ง11 กีบ12 กีบเนี่ยมันจะอยู่ในเลนพวก
แพง
top ใช่ครับ
เลนส์ตัวนี้คือให้มา9 กีบ
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับราคาประมาณเนี้ย
ราคาแค่นี้พี่เสือแต่ว่าจัดเต็มทุกฟังก์ชันเลยนะครับพี่เสือ
ครับ ใช่ครับผมเป็นเลนนอกค่ายเป็นเลน
จัดนะครับ
third party ที่จับต้องได้
ครับ ครับ
แล้วน้ำหนักด้วยนะเปา
อันนี้ น้ำหนักเบาอีกต่างหาก
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อกี้พี่เสือบอกผมไปแล้วเนี่ย
เออ
ผมไม่ลืมนะ
จำได้ใช่ไหม
จำได้ถ้าเป็นโซนี่กับฟูจิเนี่ย170
โอเค อืม
กรัม
ครับ
ถ้าเป็นนิคอน180 กรัม
ครับผม
ต่างกันแค่10 กรัม
ใช่ต่างกัน10 กรัมนี่นะ
ถูกต้องไหมครับ พี่เสือผมสงสัยอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือคนไม่มีความรู้เลยอย่างผมเนี่ยผมเห็นหลังเลนเนี่ย มันมีไทซีมาเอาไว้ทำอะไรพี่เสือ
ปกติเนี่ยถ้าเป็นเลนสมัยก่อนอ่ะ
ครับ
ไม่มีตัวนี้มาเราต้องไปแบบไปต่อ USB dock บางทีไม่มีเลย เป็นเลนส์ที่แบบอัพเฟิร์มแวร์ไม่ได้เลย
อ๋อไอ้ USB เนี่ยเอาไว้อัพเฟิร์มแวร์ถูกต้องไหมครับ
ใช่เป็น USB อะไรนะเปา
USB Type C
USB Type C ของยุคใหม่ตอนนี้นะ
ก็คืออนาคตถ้ามันมีกล้องรุ่นใหม่ๆเข้ามานะครับ
ครับ
เลนส์ตัวนี้ก็จะรองรับแน่นอนถูกต้องไหมครับเพราะว่าจะอัพเฟิร์มแวร์เข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ ทั้ง 3 เมาส์นะเปา ไม่ว่าจะเป็น E เมาส์ X เมาส์แล้วก็
XF
Z เมาส์ไซส์ฟิลเตอร์หน้า 52 มิลหมดเลย
เลนส์ 35 f 1.7 ตัวเนี้ยของ Viltrox เนี่ยเหมาะกับเอาไว้ถ่ายอะไรครับพี่เสือ
ครับผม แล้วพี่แนะนำอะไรถ้าเป็นมุมของพี่นะ
ครับ ครับผม
ระยะประมาณคูณไปแล้วเนี่ย 50 นิดๆเนี่ย
ครับ
หนึ่งเลย character เขาก็คือถ่ายคน
ครับ
แล้วได้ f 1.7 ด้วยนะ
ครับ
ยิ่งละลายสวยนะแล้วก็อีกอย่างที่พี่แนะนำอ่ะ
ครับผม
ถ่ายวัตถุที่มันชิ้นเล็กๆ
อ๋อ
เพราะว่ามันโฟกัสได้แบบใกล้สุดอ่ะ
แค่ประมาณนี้เองนะพี่เสือเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้
พี่ก็จะจับขึ้นมาแล้วก็ซัดเลย
ถ่ายได้เลย
ใช่ แล้วก็เบาด้วย เดินถือ street ทั่วไปเนี่ย ระยะประมาณ 35-50 เนี่ย ไม่ได้แคบมาก สามารถเดินถ่าย street ได้ ก็คือไปเจอพวก
อ๋อ
เขาขายหมูปิ้งขายอะไรอย่างเงี้ย
snap ได้เลย
เรา snap ได้เลย
ระยะไม่อึดอัดมาพี่เสือเนาะ
ใช่ ไม่อึดอัด มีอะไรอีกไหมเราอะแล้วมุมของพี่เสร็จแล้วนะ
ไม่มีนะ ครับผม
แล้วถ้ามุมของเปาอะ
มุมของผมเหรอ
35 Viltrox 1.7 เนี่ย มุมของเปาเปาจะเอาไปถ่ายอะไร
มุมของผมก็เหมือนพี่เสืออะไรถ่ายทั่วๆไป
ครับ
ก็คืออาจจะเน้นถ่ายคนนิดนึง
อืม
แต่ว่าถ้าเลนส์35 1.7 ผมถนัดเลยเพราะว่าเก็บเรื่องราวได้เยอะ
อืม
นะครับผมนะมันไม่แคบจนเกินไป
ครับ
มันแค่ระยะประมาณ50 มิล
ครับ
นะครับก็อาจจะถ่ายบุคคลได้แล้วก็เก็บวิวด้านหลังได้ด้วยให้แฟนถือถ่ายเราก็ได้นะครับพกไปตัวเดียวเราถ่ายแฟน
อืม ใช่ ครับ
หรือว่าให้แฟนถือถ่ายเราก็ได้เพราะว่ามันถ่ายง่ายนะโฟกัสเร็วด้วย
ใช่ แล้วทั้งหมดเนี้ยที่ร้านเราก็มีให้ลองเลยนะ
มีให้ลองหมดเลยนี่เห็นไหม
ใช่ครับ
เอามาทุกเมาส์
อืม
มาลองได้เลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับเช่าด้วยนะครับเสือนะถ้าเช่า10จ่าย6วัน
ครับผม ครับ
เช่า7จ่าย5วันนะครับแล้วก็เช่า4จ่ายแค่3วันนะครับ
อืม ครับผมมีโปรโมชั่นเนาะ
บางคนแบบใช้ปีละครั้งเลย
อืม
นะครับซื้อไปมันก็ไม่คุ้ม
เออ
หรือใช้เดือนละ2เดือนครั้งเดือนละครั้ง
ครับ ก็อีกมุมหนึ่งก็คือว่ามาลองก่อน หมายถึงว่าเช่าไปปุ๊บแล้วไปลองแบบมันออกมามันจะเป็นแบบไหน โดยที่ยังตัดสินใจซื้อไม่ได้
ใช่
ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับพวกเลนส์หรือว่ากล้องอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเช่าก่อน
นะครับก่อนจากกันไปนะครับผมนะ
ครับ
รบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เออ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะผมเปา Snapshot ครับ
ผมเสือครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ